ทำไมไม่ตาของเรา
นี่ที่ Slowbar นะคะ มาชิมกาแฟน่านกันได้นะคะ น้ำใสมากเลยฝูงปลาเต็มไปหมดเลยอะพี่อิม
ใช่
ชอบไหม นี่ เขามีสะพานให้ลงไปเดินนั่งเล่นดูใกล้ๆได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพ์ ANAWIN นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Slowbar Cafe ค่ะ เป็นร้านกาแฟนะดู ริมน้ำนี่
เฮ้ย ตัวใหญ่จะขึ้น
แม่น้ำตรงนี้ดูสิ น้องเห็นไหม ฝูงปลา น้ำใสมากเลย ฝูงปลาเต็มไปหมดเลยอะพี่อิม
ใช่
ชอบไหม นี่ เขามีสะพานให้ลงไปเดินนั่งเล่นดูใกล้ๆได้ด้วยนะ ป้ากำลังสั่งกาแฟอยู่ที่หน้าร้านนะ เดี๋ยวไปตามป้ามาตรงนี้กันดีกว่าค่ะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เออ
ท้องฟ้า ทำไมไม่ตาของเรา
นี่ที่ Slowbar นะคะ มาชิมกาแฟน่านกันได้นะคะ นี่ พี่เขาดริปมาให้แล้ว
โอ้โห
โอ้ โหแบ่งให้แม่ดิบสักแก้วสิ
หนึ่งช็อตหนึ่งช็อต
หนึ่งช็อตครับหนึ่งช็อต
ที่แท้มันมีอยู่จริงๆไหม
ให้คุณปู่ลองอีกหนึ่งช็อตค่ะ
คุณปู่ก่อน
เอาพิสูจน์พิสูจน์ต้องซูดอ่ะซูด ซูดอ่ะซูดซูด
<laughs> ให้ดังต้องให้ดังสุด
อม แล้วรสชาติตอนท้ายเป็นรสชาติอะไร
จะ ไม่บอกไม่ถูก
อ่ะลองนึกดู
มัน ฝาดฟืดไปเลย
เยี่ยมไหมคะ เยี่ยมไหมคะ
น้ำผึ้งไหม
นี่
ละมุนค่ะ
ออกน้ำผึ้งไหม นิดนึง
เป็นกาแฟน้ำผึ้ง
อันนี้เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ
ค่ะ
เข้มข้นหวานมัน
นี่ กาแฟดีบรรยากาศดีด้วยนะคะ เดี๋ยวมีโซนริมน้ำตรงนู้นนะคะ
มา
เกือบไม่ได้กินแล้ววันนี้หาทางเข้าไม่เจอครับ
<laughs> ของดีเราต้องหายากหน่อย เดี๋ยวยกถาดกาแฟมูฟไปนั่งชิวๆริมน้ำได้เลยนะคะ ค่อยๆลงนะคะ
เดี๋ยวตกน้ำ
ใช่แล้ว แล้วอิ่มอย่าไอ้นี่นะ เดี๋ยวฝูงปลาเขาตกใจนะคะ อย่าเสียงดังนะ ต้องจุ๊ๆเบาๆ
โอ้ย
อิ่มเสียงดัง เหรอ ใช่ เพราะว่าปลามารวมแบบตรงนี้เลยอ่ะ นี่จิบกาแฟริมน้ำค่ะ ก็ไม่รู้เนี่ย ตัวเขาเป็นลายตะข่ายนะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ยมีคนจะลงน้ำแล้ว เอาค่อยๆลงนะอิ่ม น้ำตื้นนะคะ นี่แม่อยู่ใกล้ๆให้พิมพ์ลงได้ เอาลงไปแล้วก็เกาะสะพานไว้ลูกลงไปได้ ลงไปเล่นน้ำกับปลา เขาหิวอ่ะ เราน่าจะมีอาหารให้เขา โอ้โห ดูนั่นสิตรงนั้น เด็กคนนั้น ถอดเสื้อผ้าหมดแล้ว อดใจไม่ไหวอยากเล่นน้ำ
สาดน้ำใส่เพื่อนๆหน่อยสิเด็กคนนั้นอ่ะ
เอาเลยส่งให้แม่อาจารย์แม่ถึงไหม
ปลาไม่กลัวพี่อิ่มเลยนะ ยังอยู่เต็มเลยตรงสะพานอ่ะ เฮ้ย น้ำเย็นน่ะ
โอ้ฝั่งนี้เต็มเลยปลา
ปลาตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย สนุกไหม ที่นี่เขามีห้องพักด้วยใช่ไหมคะ
2 คน800แต่ละหลังใหญ่ครับหลังใหญ่นี่2,000หลักเอาได้หลายคนครับ
อ๋อ
ครอบครัวเลย
บรรยากาศดีราคาไม่แพง ที่ Slowbar นะคะ เป็นร้านกาแฟแล้วก็มีห้องพัก
ภูพยา
ภูพยา
สเตย์
ภูพยาโฮมสเตย์ใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยวพาไปดูพี่อิ่มลงน้ำฝั่งนี้นะคะ อันนี้น้ำตื้นนะคะ น้ำไม่ลึกให้อิ่มดูลงได้ ใช่ฝั่งนี้จะมีปลาเยอะ สนุกอยู่คนเดียวอ่ะ บรรยากาศอันไหนตรงนู้นก็เป็นห้องพักติดริมน้ำนะ ข้างบนนั้น ตรงนี้ก็นั่งทานข้าวได้ ดูสิน้อง
ปลากลัวหมดแล้วเหรอ
ๆ นี่ปลาตัวใหญ่ๆเยอะเลย
เริ่มจัดการพวกปลา
แกล้งเขาทำไมเล่าก็ให้เขาว่ายมาอยู่ใกล้ๆสิ
หน้าโรงแรมมันมีเม็ดอยู่
สนุกไหม
สนุก
โอเคแล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
น้ำหนาวจนพูดเสียงซ่าไปหมดแล้ว โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Slowbar คาเฟ่นะ ที่สปันนะ มีที่พักด้วย